สวัสดีค่ะ JK โน พามาชมกับบรรยากาศดีนะคะทุกท่าน บรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะคะ มาพร้อมกับที่ดินและสวนผลไม้ค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ตั้งอยู่บนถนนทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยนะคะ ปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ ที่ดินพร้อมสวนผลไม้ค่ะ พื้นที่ หนึ่งไร่สองงาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวานะคะ มีรั้วรอบนะคะทุกท่าน ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยค่ะ ตั้งอยู่บนอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก หน้าบ้านติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ บนพื้นที่เป็นสวนค่ะ สวนผลไม้ผสมนะคะ และมีบ้านไม้เก่าอยู่ด้วยหนึ่งหลังนะคะ ที่ดินเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยค่ะ ปลูกผลไม้ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วด้วยนะคะ มีหลากหลายชนิดเลยค่ะ มะยงชิด หก ต้น มังคุด สิบห้า ต้น เงาะ หนึ่ง ต้น มะม่วงเขียว สอง ต้น ทุเรียน สอง ต้น และบ้านไม้เก่า หนึ่งหลังนะคะ เป็นที่ดินโฉนดทุกท่านพร้อมโอนได้เลยนะคะ ปลอดภาระค่ะ ราคาที่ดินแปลงนี้นะคะ พร้อมบ้านเก่าหนึ่งหลัง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสน บาทนะคะ พื้นที่ หนึ่งไร่สองงาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา เป็นบ้านสไตล์บ้านสวนนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อไว้สำหรับอยู่อาศัย สำหรับเก็งกำไร หรือว่าจะทำเป็นบ้านพักต่างอากาศนะคะ ท่านสามารถติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดติดตามให้ JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ